เอาวันนี้ไปตกปลาอย่างเดียวนะฮะไม่ไปปิกนิกอะไรเลยแต่ถังนี้ที่เราเตรียมไปไม่ใช่ไปใส่น้ำแข็งนะ เอาไปใส่ปลา เตรียมเบ็ดไป4คันนะคันใหญ่2คันคันเล็กสปิว2คัน นะครับ ของพร้อม เราก็จะมาดู เหยื่อที่เหลือมาคราวที่แล้วนะฮะเหยื่อที่เหลือคราวที่แล้วเราก็เตรียมไป ดูซิว่าจะเหลืออะไรมั่ง ลำเล็กนิดนึง อันนี้เป็นปังหงายเหยื่อตกปลาผสมน้ำบ่อไปได้เลย อันนี้ตกปลานิล ชิปฮะ แล้วก็ อันนี้ เตยเขียวโอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนนะฮะทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ครับวันนี้ Lady Love Camp เปลี่ยนเป้าหมายจาก ไปกางเต็นท์ วันนี้เราจะไปตกปลากันครับ ครับ มีความรู้สึก
สุดยอดได้ปลาเยอะ
ได้ปลาเยอะพูดดังๆเลยครับ
ปลาเยอะครับ ตัวเล็ก
สมาชิกของเราวันนี้ก็มี คุณแม่ มาด้วยเอามานั่งเชียร์กองเชียร์ ส่วนคนนี้เป็นคนตก จะได้ปลาไปให้แมวกินไหมก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันที่บ่อเลยนะครับ
บ้านเราได้ไง
อันนี้ทางเข้านะครับทางเข้าบึงสัมปทวน เป็นถนนลูกรัง นิดหน่อย ไม่ลำบากมาก แต่ก็วิ่งเร็วไม่ได้ โอเค สองข้างทางมีทุ่งนาด้วย
ทอดเต็ม
วิเห็นแบบตัวอะไรนู่น <coughs> มังกร อ้าว ไปนั่งละ ไอ้ก็ปลานิลเยอะนะ โยนไปปลานิลทั้งนั้นเลย ฮะ
น่ะไอ้คนถือกระแป๋งน่ะ มันมือมันฉมังไง
เอาแล้วตกไปเยอะเหมือนกันตรงนี้ตัวเล็ก ขนาดไกลๆก็ยังเล็ก เลย
กลับแล้วนะถ้ากลัวมาแต่เช้า
ไปตั้งไกล ครับ
ไปตั้งไกล
ตั้งไกลได้หนึ่งตัว
เก่งอีก
นี่มันไม่ได้กินนะเนี่ย ไปโดนมันเอง
<laughs>
ผมว่าตัวใหญ่มันลงไปลึกนะ อากาศมันร้อน ครับโอ้โหฝีมือวันนี้
เบ็ดแทบพังอ่ะ
อ่าฮะ
ตัวใหญ่ซะเหลือเกิน แปด
ผ้าสิ อ่ะ วางไว้นี่เลย ถ้าเปียกไม่ได้นะแม่เปียกมือเปียก ครับได้ไปหนึ่งตัวนะลืมถ่ายทำ วันนี้มาเตรียมชุดพร้อมเลยดูครับ ตัวต่อไป ยกขึ้นดิยกขึ้น มันก็ได้แค่ไหนนะ เอา ยกขึ้นไหม เหยื่อก็หลุดหมดเลย หมดเลยเหยื่อทั่วทาง
นอนไปแล้วมั้ง
โดนไปแล้ว ไม่ได้เลย เหยื่อหมด โอเค
ใจเย็นใจเย็นโจรขโมย
เป็นผลงาน ชิ้นบัวแดงวิธีเกี่ยวเหยื่อ ขนมปังชิ้นเล็กๆ
อย่างเดียวครับ
เหยื่อล่อหน่อย
พอแล้วแค่นี้ก็ กิน
เนี่ยสายพันธุ์บนหัว น้อง ปล่อยมานิดนึง
ตอนแรกก็ยืนตก ตอนนี้ชักขี้เกียจละ นั่งตก
ปล่อยสายไปหน่อย
เดี๋ยวสักพักก็จะนอนตกละ
โอเค จับเลย นี่ฝีมือ
หลุด
หลุดเล
โอ้
ย
มาไหม
ปล่อยหน้าลอกอีก
ไม่ไร
บอกไม่เป็นไรได้ไงมันต้องปล่อยสุด กินละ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 
หลุดละ
หลุดแล้ว โดนกระทบปะ
โอ๊ย
ฝ่าไว้แล้วสองไม้ ใจร้อนไปหน่อย เหยื่อไม่ใหญ่ไปเหรอลูก เล็กๆ จะไปบีบตรงท้ายดิ ตรงที่มีตัวคมๆอ่ะต้องไปตูดอย่างเดียว พันโอเค โยนไกลหน่อย สายมันพันเปล่าวะ โอเค ได้ พอ นี้ โอ้ย นี่ฝีมืออ้าฮ่าฮ่าได้แล้วครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ โชว์หน่อยสิครับโอ้โหฝีมือ นี่ โอเคผลงานสุดยอด ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้10 โลได้ไหม
10 โล
10 โลแล้วเดี๋ยวกลับได้แล้ว กลับไปรีบไปทำปลากินแล้วปลากินแล้วทุบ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  วัดวัด วัดดิติ๊กติ๊กเลย
อืม
อ๋อ
มันยังไม่หลุดเลยทำไมรู้ดีจัง นะ คือคลายปากอยู่
เดี๋ยว ดึงเล่นอีกนิดหนึ่ง โอเค เงียบเลยครับวันนี้ ดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับเกี่ยวเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ เศษขนมปังหนึ่งชิ้นเล็กๆ คราวนี้ไม่ต้องไปตั้งแคมป์แล้ว มาตั้งแคมป์ที่บ่อปลาแทนนะตอนนี้ Lady Love Camp
หาปลากิน
ตอนนี้ Lady Love Fishing ซะแล้ว
ไม่แคมปิ้งต้องทำกินเอง ปิ้ว
เขาเรียกตกแบบนี้เขาเรียกตุ้งติ้ง
ต้องกินเดี๋ยว
บ้านหลังนี้เป็นกระจกมีแอร์ป่ะนะ
อืม
ไว้สำหรับจัดปาร์ตี้มากกว่า
ไม่มีห้องน้ำมั้ง
หืม
ไม่มีห้องน้ำ บ้านเจ้าของจริงว่า ระวังถ้าเป็นของฝั่ง
อืม นี่ มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นทุ่นเลยครับ
เดี๋ยวก็ขึ้น
ดูท่ากัน 4 โมงเย็นแล้ว
เหรอ มองเย็นได้4 ตัว
Lady Love Camp ไม่กลับบ้านเหรอ จะกางเต็นท์ที่นี่ไหม
ไม่มีการเต็นท์
เอาตัวใหญ่นะ ตัวสัก5 โล
เอา5 ตัวโลไหม
เอาตัวโล ไม่เอา5 ตัวโล รอบต่อไป เปิดหน้ารอบ ฝีมือ ปล่อยไปเยอะๆเลย ให้มันถึงกับ เบส ปล่อยไปอีกหน่อยก็ได้ถ้านั่น เอา
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.
ตัวใหญ่ด้วย
เอายก ขันดิขันเข้ามาดิ ขันงอกเข้ามา ขันเข้าไป
เดี๋ยวลงน้ำ
ยกพอไม่ต้องขันถึงยกขึ้นฝีมือ ไหนดูดิหันทางนี้หน่อย เนี่ย ฝีมือปลานิลครับ
ตกประกวดที่ปนีเลย
มาเลยเลย
บอกได้ปลาใหญ่นะ
ครับผมปลานิล ไม่หนูไม่ปล่อยนิ้วอ่ะดิ มันก็กลับ คนกำลังไปอ่ะ ไปอีกไปอีก แล้วนั่นมันไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ทุ่นไปไหน
ยังไม่มา เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย
จำไว้เวลาเหวี่ยงอย่าเหวี่ยงอย่างนี้ดิ เข้าใจไหมหมุนเข้าหมุนตัวนี้เข้า
อืม
พอมันติดแล้วต้องหมุนเข้าหนูวัดอย่างนั้นมันก็ ฝากขีดดิ พอไปแล้วก็ปล่อยปล่อยไม่ไป
หืม
ให้ตีเรื่องไปถึงนู่นก่อน วันนั้นใช้หมุนเอานะ พอวัดติดแล้วหมุนเอา หมุน ยกขึ้นเรื่อยๆฮะ ฝีมือ <laughs> เป็นแล้วไหม
ยัง
ปลานิล สัมปทวนนะฮะ บึงสัมปทวน มีเนื้อที่ประมาณ74ไร่ กว้างมากปลาเยอะมากเลยครับ ดูนะฮะลงไปก็กินเลยเนี่ยดูคุณ โอ้กินแล้วกินแล้วยกเลยยก ทำไมวะ
ยังไม่เข้าปาก
ยังไม่เข้าปากโอ้โห เดี๋ยว
ไม่
ไม่ ต้องให้ได้เดี๋ยวจะถ่ายทำอยู่เนี่ย แค้นนี้ต้องชำระ
แค่นี้ต้องชำระ
โอเค
วันนี้โดนล่อแน่ ต้องหลอกใหม่ นี่เอามุมขนมปังเนี่ย
ใหญ่ไปเปล่า
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่แล้วให้กินเยอะๆอ่ะ
แอบอันนี้แอบ ซ่อนเบ็ด ปลาเนี้ย เสร็จแน่
วิวยามเย็นครับ จำเลย ดูท่าก่อนครับ เดี๋ยวถ้าตกน้ำแล้วจะหัวเราะด้วย โอ้ยปลาลากแล้วลากแล้ว พัด เออ
ใช่
พอไม่ต้อง ลอยกล้อง
ไปดูไกลๆ
ดูท่านะครับ แล้วครับทุ่นกำลังจมแล้วครับทุ่นกำลังจมครับ
มันฮุกยั่วยวนนะ
โอ้ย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 ได้เลยได้ เออฝีมือนี่ ปานีนิวให้ปานี นี่ โอ้โห
แค่นี้ก็พอ
เดี๋ยวรอปลดเบ็ดครับ พอไปแล้วก็ปล่อยปล่อยไม่ไป ให้ตีเรื่องไปถึงนู่นก่อน วันนั้นใช้หมุนเอานะ พอวัดติดแล้วหมุนเอา หมุน ยกขึ้นเรื่อยๆฮะ ฝีมือ <laughs> เป็นแล้วไหม <laughs> ปลานิล กลับมาจากบ่อบึงสัมปทานนะครับมาทำปลากันฮะ6 โลปลา จะทำปลาแดดเดียวปลานิลแดดเดียว วันนี้ตกได้กี่ตัวครับ ฮะ
7 โลครับ
7 โล